The World on This Day.
เฮนรี่ เดวิด โธโร เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด ในเมืองคองคอร์ด แมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา เป็นนักคิด นักเขียน นักปรัชญา และนักธรรมชาตินิยมชาวอเมริกัน โทโรเป็นเด็กเรียนเก่ง สามารถศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด หลังจากจบการศึกษาโทโรเริ่มทำงานเป็นครูในโรงเรียนที่บ้านเกิด แต่ความไม่มีวินัยของตนเองทำให้เขาทำงานได้เพียง สอง สัปดาห์ก็ลาออก และไปช่วยกิจการทำดินสอที่บ้านได้ระยะหนึ่ง ก็ออกมาทำโรงเรียนเอง ร่วมกับจอห์นพี่ชายของเขา โทโรเข้าสู่วงการนักเขียน แต่เขาไม่ชอบชีวิตในเมืองอย่างนิวยอร์ก ประกอบกับงานประพันธ์ของเขาไม่ประสบความสำเร็จนัก จึงตัดสินใจไปใช้ชีวิตอยู่ที่หนองน้ำวอลเดน ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า และเริ่มจำกัดอาหารการกินเหลือเฉพาะพืชและผลไม้ที่เขาเก็บหรือปลูกไว้กินเอง วิถีชีวิตของเขาที่นี่เป็นที่มาของหนังสือที่ชื่อว่าวอลเดนหนังสือที่ว่าด้วยการทดลองใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายพอเพียง ซึ่งกลายมาเป็นงานเขียนชิ้นคลาสสิก วอลเดนของโทโร ไม่ใช่เพียงแค่บันทึกการใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติเท่านั้น หากยังเป็นการใคร่ครวญถึงชีวิต ชุมชน ธรรมชาติวิทยา ปรัชญาตะวันออก แนวคิดเสรีนิยม การพึ่งตนเอง และการใช้ชีวิตอย่างสอดคล้องกลมกลืนกับธรรมชาติ ความคิดและผลงานของโทโร มีอิทธิพลและเป็นแรงบันดาลใจต่อนักคิดคนสำคัญสำคัญอย่างลีโอ ตอลสตอย มหาตมะคานธี มาร์ติน ลูเทอร์คิง จูเนียร์ และนักต่อสู้เพื่อสิทธิพลเมืองทั่วโลก
The World on This Day. This is the independence concept of thaipost newspaper.